สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ2 ทุ่มเศษ25 กรกฎาคม 2566 คลิปนี้มาเตือนภัยข้าราชการผู้รับบำนาญนะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ที่เพจกรมบัญชีกลางครับได้โพสต์ข่าว พิมพ์รายละเอียดว่าเตือนภัยข้าราชการแล้วก็มีแฮชแท็ก หนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 แล้วก็แฮชแท็กกรมบัญชีกลางรายละเอียดก็คือครับ ที่เพจกรมบัญชีกลางก็ แนบรูปภาพ หนังสือพิมพ์แนวหน้า คอลัมน์ชีพจรโลกธุรกิจ ก็มีรูป นางสาวทิวาพรผาสุข รองอธิบดีกรมบัญชีกลางและมีข้อความว่า เตือนข้าราชการผู้รับบำนาญ นางสาวทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมเปิดเผยว่า กรมได้รับแจ้งจากข้าราชการบำนาญหลายราย สอบถามมาที่กรมว่ามีโทรศัพท์หมายเลข 06 2082 9248 อันนี้หมายเลขที่ 1 นะครับ หมายเลขที่ 2 082 408 1676 และเบอร์อื่นๆ ที่แอบอ้างว่าเป็น เจ้าหน้าที่กรมโทรแจ้งให้อัปเดตบัญชีเงินฝากโดยให้แอดไลน์ชื่อ ตัว A เล็กครับ A เล็ก ดับ ตัวเล็ก O แล้วก็ W91 หรือว่า O91 นั่นแหละครับ ซึ่งไลน์นี้ไลน์ O91 นี้ แอบอ้างใช้โลโก้และชื่อกรม เป็นชื่อและรูปโปรไฟล์เพื่อให้ส่งเอกสารและส่งลิงก์ให้กดเชื่อมโยงข้อมูล โดยมีผู้หลงไปกดลิงก์ทำให้สูญเงินในบัญชี กรมบัญชีกลาง ขอแจ้งว่าไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ติดต่อข้าราชการหรือผู้รับบำนาญให้ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการปรับปรุงบัญชี เงินฝากที่ได้รับเงินเดือนหรือบำเหน็จบำนาญ ขออย่าได้หลงเชื่อหาก สงสัยสอบถามที่ call center กรมบัญชีกลาง 02 270 6400 ครับ ก็สรุป โฆษกกรมบัญชีกลางเขาก็บอกว่ามีโทรศัพท์ ส่งไลน์ โทรศัพท์ไปหาผู้รับบำนาญ ให้แอดไลน์ O91 O91 ก็คือไลน์ AOW91 เมื่อให้ข้าราชการบำนาญแอดไลน์เข้าไปแล้วก็ส่งลิงก์มาให้ทางไลน์ให้กด เพื่ออัปเดตบัญชีต่างๆ เสร็จแล้วผู้หลงเชื่อก็สูญเงินไป มากมายนะครับ ทางกรมบัญชีกลางก็จึงแจ้งข่าวมาให้กับ ผู้รับบำนาญทุกท่านอย่าหลงเชื่อและอย่าไปกดลิงก์และอย่าไปแอดไลน์เป็นเพื่อนกับไลน์ดังกล่าว เพราะไลน์ดังกล่าวแอบอ้าง กรมบัญชีกลางและแอบอ้าง ใช้ ลอกเลียนคล้ายๆกับลอกเลียนโปรไฟล์ของเพจกรมบัญชีกลางทำนองนี้นะครับ เพื่อหลอกลวงข้าราชการบำนาญนะครับ ก็ซึ่งกรมบัญชีกลางก็ไม่ได้มีให้ กรมบัญชีกลางก็ไม่ได้มีการให้อัปเดตบัญชีใดๆทั้งสิ้น และกรมบัญชีกลางก็ไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ กรมบัญชีกลาง ติดต่อประสานงานกับผู้รับบำนาญแต่อย่างใดนะครับ รายละเอียดก็สอบถามเพิ่มเติมที่ call center ของกรมบัญชีกลางในวันและเวลาราชการครับ สวัสดีครับ